ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์
รายการคิดอย่างผู้ศรัทธา
อิลลัลลอฮ์
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้มีอีหม่านต่ออัลลอฮ์ผู้หวังในความเมตตาของพระองค์ทุกท่านนะครับ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม พูดถึง ความประเสริฐอยู่อย่างหนึ่งพี่น้อง ผมอ่านดูแล้ว อยากที่จะให้ พี่น้องได้เข้าใจ แล้วก็คิดใคร่ครวญ ที่จะนำไปสู่การปฏิบัติ เพราะว่า มันเป็นความประเสริฐ เป็นความเมตตาที่มากล้นที่เราจะได้รับจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ พี่น้องอยากได้ผลบุญ ถึงขนาด เทียบเท่ากับผลบุญของคนที่ถือศีลอด ตลอดปีเลยเนี่ยโดยไม่ขาดเลยเนี่ย ตลอดปีก็คือ300กว่าวันเนี่ย ถือศีลอดทุกวัน เป็นผลบุญที่ยิ่งใหญ่มาก ไม่เพียงเท่านั้นพี่น้อง ได้ผลบุญเทียบเท่ากับการละหมาดตะฮัจญุดทุกคืน ตลอดปี สองอย่างนะ ได้ผลบุญเทียบเท่ากับการ ถือศีลอดตลอดปี และก็ได้ผลบุญเทียบเท่ากับการละหมาดตะฮัจญุดตลอดปี สองอย่างนะ งานตรงนี้เป็นงานที่ ไม่ใหญ่มาก แต่เป็นงานที่จะต้องจดจ่อและก็เอาใจใส่ คล้ายๆกับว่าที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพูดถึง งานประเภทนี้ ผมว่าน่าจะเป็นกำลังใจกับ คนที่อายุมากๆกำลังใจกับคนที่ ร่างกายเริ่มอ่อนแอลง นะครับคนแก่ชราหรือว่า คนที่ไม่ไหวที่จะทำงานที่เป็นอิบาดะห์ที่มากมายเนี่ย ก็เลย มีทางลัดที่จะนำไปสู่การได้รับผลบุญอย่างมากมายนะอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา พออ่านดูแล้วเนี่ย เช็คดูรายงานหะดีษ บันทึกโดยท่านอิหม่ามอบูดาวูด ท่านอิหม่ามติรมีซีท่านอิหม่ามนะซาอีท่านอิบนุมาญะห์ แล้วก็เชค มุฮัมมัดนาซิรุดดีนอัลอัลบานีบอกว่าเป็นหะดีษที่ซอฮีฮ์ อัลลอฮุอักบัรเป็นหะดีษที่ถูกต้องสายรายงานหนักแน่น เป็นสิ่งหนึ่งที่อ่านดูแล้วเนี่ยงานตรงนี้ไม่ยากนัก แล้วก็ได้ผลบุญนะครับ เทียบเท่ากับการถือศีลอดเป็นปีๆเทียบเท่ากับการละหมาดตะฮัจญุดตลอดปี ในชีวิตใครเคยบ้างพี่น้อง ที่ละหมาดตะฮัจญุดติดต่อกันไม่ขาดเลยแม้แต่คืนเดียวตลอดปีเนี่ยไม่มีใครทำได้ที่จะถือศีลอดตลอดปีเลยเนี่ยก็ไม่มีใครทำได้เพราะว่ามันเป็นวันที่บางครั้งเป็นวันที่ห้ามที่จะถือศีลอด เช่นวันไอดุลฟิตรีไอดอัฎฮา นะครับอายามุตัชรีก นะครับซึ่งก็เป็นวันที่ห้ามในการที่จะถือศีลอด แต่ว่าภาคผลบุญพูดในแง่ถึงภาคผลบุญเนี่ย เทียบเท่ากับการถือศีลอดตลอดปีอัลลอฮฺอักบัร ยิ่งใหญ่ไหมพี่น้องคิดดูก่อนก่อนที่จะบอกเลยคิดดูอัลลอฮ์ อย่าอัลลอฮ์จะมีงานอะไรนะที่พระองค์จะตอบแทนพวกเรา ให้ได้รับผลบุญเหมือนกับการถือศีลอดตลอดปีเหมือนกับการละหมาดตะฮัจญุดทุกคืนตลอดปีเลยเนี่ย อ้าว มาอ่านหะดีษ อันเอาซิบเนเอาซินรอฎิยัลลอฮุอันฮุกอละ กอละรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านเอาส์ อิบเนเอาซินซอฮาบะห์คนหนึ่งนะ ได้รายงานว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวอย่างนี้ มันกัสซะละเยามัลจุมอะฮ์วักตะซะละ ใครก็ตามแต่ที่ อาบน้ำชำระร่างกาย โดยอาบน้ำทั่วร่างกายนะมีการสระหัวด้วย นักวิชาการบางท่านก็ให้ความหมายว่าเป็นการอาบน้ำทั่วร่างกาย เฉกเช่นการอาบน้ำญะนาบะห์ อาบน้ำยกหะดัษใหญ่นี่แหละ หรือง่ายๆของผู้หญิงก็อาบน้ำเมื่อหมดประจำเดือนนั่นแหละอาบน้ำทั่วร่างกายเลย อีตรงคำว่ากอสซาลาเนี่ยแปลว่าล้างถูอย่างทั่วถึง อาบแบบดีๆพี่น้องล้างถูอย่างทั่วถึง ศอกเล็บเนี่ยมีดำๆมีอะไรต่ออะไรล้างถูหมด ฟันก็แปรงอย่างดี ศีรษะเนี่ยสระผมอย่างดีนะครับ ถูอะไรให้เรียบร้อยนะครับอย่างสะอาดสะอ้านที่อวัยวะเพศนะครับของลับ ก็ล้างถูอย่างสะอาดสะอ้าน นะครับ ยังไม่พอแค่นี้ อันนี้ทำในวันศุกร์นะเขาเรียกว่าเป็นการอิกติซาลิยามัลจุมอะห์เป็นการอาบน้ำทั่วร่างกายประจำวันศุกร์ เป็นสุนนะของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในการที่ ผู้ศรัทธาจะต้องเอาใจใส่นะครับ เพราะท่านนบีบอกเอาไว้นะครับ กุสลุลจุมอะห์วาญิบุนอะลากุลลิมุฮตะลิม การอาบน้ำเฉกเช่นการอาบน้ำญะนาบะห์ในวันศุกร์เนี่ยเป็นวาญิบสำหรับ ผู้ศรัทธาที่บรรลุศาสนภาวะแล้วสำหรับชายนะ สำหรับผู้ชาย อันนี้ท่านนบีบอกชัดเจนแล้วเป็นวาญิบ อุลามะบางกลุ่มจึงให้น้ำหนักว่ามันคือวาญิบ บางคนก็ให้น้ำหนักว่ามันเป็นซุนนะห์มุอักกะดะห์ก็แล้วแต่นะครับแต่ในทัศนะของผมเนี่ยในเมื่อท่านนบีบอกว่าเป็นวาญิบก็ให้ถือว่าเป็นข้อบังคับที่ จะต้องปฏิบัติ สำหรับผู้ศรัทธาชายทั้งหลายในวันศุกร์นะครับ พออาบน้ำญะนาบะห์ อาบน้ำเฉกเช่นการอาบน้ำญะนาบะห์ในวันศุกร์อย่างสะอาดสะอ้านแล้ว วะบักกะรอวับตะกะรอ ให้รีบเร่ง อย่าอ้อยอิง มาละหมาดมาร่วมละหมาดวันศุกร์แต่เนิ่นๆนะ สัก5 โมงเช้าก็ออกไปได้แล้วถ้ามัสยิดอยู่ใกล้หน่อยนะ ถ้ามัสยิดอยู่ไกลๆต้องนั่งรถเป็นชั่วโมงก็สัก10 โมงออกได้แล้วให้ไปถึง มัสยิดในเวลาในวันศุกร์เนี่ยในเวลาเนิ่นๆให้รีบไป ไม่ใช่ไปไกลๆเวลา หรือไปในลักษณะที่ เขาเต็มขึ้นมิมบัตแล้ว กำลังกล่าวคุตบะห์อยู่ไอ้เราก็บอกโอ้ทันละหมาด แต่ความประเสริฐความโปรดปรานที่จะได้รับในวันนั้นเนี่ยเกือบจะไม่ได้เลยนะ เกือบจะไม่ได้รับความประเสริฐใดๆนะครับยกเว้นเรื่องการละหมาดอย่างเดียวนะเพราะว่ามันมีหะดีษบางบทใช่ไหมที่เราเคยรับรู้มาแล้ว มาลาอิกะห์ยืนที่หน้ามัสยิดนี่แหละคอยจดบันทึกรายชื่อของคนที่ไป ร่วมละหมาดวันศุกร์ พอคอเตบขึ้นมินบัตปั๊บมาลาอิกะห์ปิดสมุดบันทึก แล้วก็ไปนั่งร่วมฟังคุตบะห์ คนมาทีหลังนะ ไม่มีรายชื่อถูกบันทึกนะ เอาเป็นว่าฟัรดูในเรื่องของการละหมาดวันศุกร์ก็พ้นเท่านั้นเองแต่ความประเสริฐความโปรดปรานความเมตตาจากอัลลอฮ์ผลบุญอันยิ่งใหญ่ ในวันศุกร์นั้นเขาไม่ได้ วัลลอฮุอาลัม เอาว่า วันศุกร์นะพี่น้องอาบน้ำเฉกเช่นการอาบน้ำยูนุบล้างถูสะอาดให้เกลี้ยง แล้วรีบไปละหมาดวันศุกร์ในเวลาเนิ่นๆวะมาชาวะลัมยัรกับอันนี้แปลตรงๆเลยนะ เขาเดินไปละหมาดวันศุกร์ที่มัสยิดวะลัมยัรกับไม่ได้ขี่พาหนะใดๆทั้งสิ้น ไม่ขี่สัตว์พาหนะ ไม่ได้ขี่รถยนต์นะครับไม่ได้ขี่มอเตอร์ไซค์เดินไปอันนี้แปลตรงๆจากหะดีษนะเดินไปละหมาดร่วมละหมาดวันศุกร์ที่มัสยิด ไอ้ตรงเดินตรงนี้ขอชี้แจงนิดนึงนะ อาจจะนั่งรถไปก็ได้ แต่แน่นอนเยี่ยงยิ่งนะครับลงจากรถแล้วก็เดินไปบางทีหลายก้าวเหมือนกันกว่าจะไปถึงมัสยิด นั่นก็ถือว่าเดินแต่เดินตรงนั้นเนี่ย มันก็ได้น้อยนิดนึงแต่ก็เดินนะเดินจากรถเนี่ยไปเข้ามัสยิด แต่บางคนเนี่ยอยู่ใกล้ๆมัสยิดก็เดินจากบ้านเนี่ยไปมัสยิดเลยบางทีเป็นร้อยๆก้าว นะครับ วะดานามินัลอิมาม หลังจากนั้นเขาก็ เข้าไปใกล้ๆอิหมัม คือเวลาเข้าไปในมัสยิดแล้วเนี่ย พยายามไปให้อยู่ซอฟแรก ถือว่าเป็นซอฟที่ใกล้อิหมัมถ้าซอฟแรกเต็มแล้วก็ซอฟที่สอง ไม่ใช่ทำเหมือนคนบางคนเข้าไปมัสยิดก่อนแต่นั่งทีหลังนั่งซอฟหลังเลย อันนั้นเป็นแบบของผู้หญิงนะ ของผู้หญิงเนี่ยไปก่อนให้นั่งข้างหลังให้อยู่ข้างหลัง มัสยิดนะครับของผู้ชายก็ไปแล้วเนี่ยไปอยู่ข้างหน้าเลยไปอยู่ซอฟแรกๆนี่หะดีษบทนี้บอกว่าให้เข้าใกล้อิหมัมก็หมายความว่าคอเตบนี่แหละ นะครับอิหมัมที่จะขึ้นคุตบะห์เนี่ยไปอยู่ใกล้ๆตรงนั้น อย่าไปอยู่รังท้ายมัสยิดไม่เอาไปอยู่ซอฟหน้าใกล้ๆกับอิหมัม วัสตามะอาวะลัมยัลกอ และเขาก็ตั้งใจฟังคุตบะห์อย่างดีไอ้ตรงนี้ก็เป็นขั้นตอนที่เข้าไปแล้วก็ต้องมีละหมาดตะฮิยะตุลมัสยิดนะครับ พอละหมาดเสร็จแล้วก็นั่งลงเพื่อที่จะ ซิกรุลลอฮ์ไปก่อนก็ได้อ่านกุรอานไปก่อนก็ได้นั่งขอดุอาไปก่อนก็ได้นั่งขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์ไปก่อนก็ได้จนกระทั่งอิหมัมขึ้นมิมบัตหรือคอเตบขึ้นมิมบัต วัสตามะอาแล้วเขาก็ ตั้งใจฟังอย่างดี วะลัมยัลกอ โดยที่จิตใจเนี่ยไม่เฉยไปในเรื่องอื่น ใจของเขามุ่งว่าจะได้รับความรู้อะไรจากคุตบะห์ ใจของเขาตั้งใจอย่างดี ไม่ได้คิดเรื่องอื่นไม่ได้นั่งแงะเสือ นั่งบี้มด ถ้าทำอย่างนี้แสดงว่าเขาเรียกว่าเหลวไหลทำในสิ่งที่ไร้สาระ ใจของเขาไม่ได้คิดในสิ่งที่ไร้สาระการกระทำไม่ได้ทำในสิ่งที่ไร้สาระเลย บางคนเดี๋ยวนี้หนักไปกว่านั้นพี่น้อง ยุคนี้เป็นยุคที่ ชัยฏอนมันหลอกล่อจริงๆนั่งเล่นไลน์กันนะตอนที่อิหมัมอ่านคุตบะห์นะพี่น้องอัลลอฮ์ เอาละท่านไม่ได้พูด เพราะว่าห้ามพูดนะครับห้ามที่จะแม้ว่าจะเตือนคนอื่นว่าให้เงียบๆหน่อยเนี่ยยังไม่ให้เตือนเลยเอาห้ามพูดท่านไม่พูดแต่ก็เปิดโทรศัพท์นั่งเล่นไลน์กัน อินนาลิลลาฮิวะอินนาอิลัยฮิรอญิอูนนั่นคือผิดเป้าหมายเลยของการสั่งห้ามไม่ให้มีการพูด คุณไม่พูดแต่คุณไม่ได้ตั้งใจฟังคุตบะห์เลยอันนี้ผลที่จะได้รับความดีเป็นผลบุญนะอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้รับเลย ทีนี้ 4-5 รายการนี่นะที่ทำเนี่ย อาบน้ำทั่วร่างกายในวันศุกร์ รีบไปละหมาดวันศุกร์ตั้งแต่เนิ่นๆเดินไปโดยไม่ได้ขี่ยานพาหนะ <coughs> พอไปถึงปั๊บ เข้าใกล้อิหม่าม หลังจากนั้นประการที่5ก็คือตั้งใจฟังคุตบะห์ ไปอยู่ในซอฟแรกๆนั่นแหละแล้วก็ตั้งใจฟังคุตบะห์โดยไม่เฉไฉออกจากความตั้งใจตรงนี้ ท่านนบีบอกว่าสิ่งที่เขาจะได้เนี่ยนะ กานะละฮูบิกุลลิคุตวะตินอามัลุซะนะตินอัจรุซิยามิฮาวะกิยามิฮาอัลลอฮุอักบัร เขาจะได้รับผลบุญทุกก้าวเท้าที่ไปยังมัสยิดเนี่ยนะทุกก้าวนะ ก้าวหนึ่งเนี่ยได้รับผลบุญเทียบเท่ากับถือศีลอดตลอดปีเทียบเท่ากับการละหมาดตะฮัจญุดตลอดปี อัลลอฮุอักบัรพี่น้อง ก้าวเดียวนะ เพราะฉะนั้นผมจึงให้กำลังใจคนที่อะไรนะขับขี่ยานพาหนะนะครับไปที่มัสยิด ไปร่วมละหมาดวันศุกร์แล้วก็ไปด้วยลักษณะที่ได้บอกไปแล้วเนี่ยในหะดีษนี้เนี่ยลงจากรถแล้วก็ก้าวไปที่ไหนอ่ะก้าวไปที่ตัวอาคารมัสยิด บางทีก็อาจจะเป็น10 10 ก้าวอาจจะ20 30 ก้าวก็ตามแต่ทุกก้าว บิกุลลิคุตวะตินอามาลุซะนะทุกก้าวได้ผลบุญของการถือศีลอด1ปีได้ผลบุญของการละหมาดตะฮัจญุดติดต่อกันเลยนะ1ปี อัลลอฮุอักบัร แต่ถ้าดีกว่านั้นคือเดินจากมัสยิดนะไปที่บ้าน ขอโทษทีเดินจากบ้านเนี่ยไปมัสยิด เดินจากบ้านเนี่ยไปร่วมละหมาดวันศุกร์ที่มัสยิดไปด้วยลักษณะที่หะดีษบทนี้บอกเอาไว้นั่นแหละแต่ละก้าวเนี่ยผลบุญที่ได้1ก้าวเนี่ย เท่ากับการถือศีลอดตลอดปีเท่ากับการละหมาดตะฮัจญุดทุกคืนตลอดปี อัลลอฮุอักบัรพี่น้อง พออ่านหะดีษแบบนี้แล้วพี่น้องคิดใคร่ครวญกันให้มากๆตั้งใจนะวันศุกร์เนี่ยเห็นไหม อัลลอฮ์โปรดปรานขนาดไหนอัลลอฮ์เมตตาขนาดไหนแล้วก็เป็นหะดีษที่มีสายรายงานที่ถูกต้องด้วย เพราะฉะนั้นต่อแต่นี้ไปนะพี่น้องวันศุกร์ พี่น้องต้องคิดตั้งแต่เนิ่นๆเลยวางแผนตั้งแต่เนิ่นๆเลย รายการคิดอย่างผู้ศรัทธาเนี่ยอยากจะให้พี่น้องคิดเกี่ยวกับหะดีษของท่านนบีมากๆหะดีษบทนี้น่าคิดนะคิดวางแผนที่จะปฏิบัติตั้งแต่เช้าตรู่ของวันศุกร์ไปละหมาดในวันศุกร์เนี่ยนะครับที่มัสยิดไปในเวลาเนิ่นๆทำตามหะดีษบทนี้บอกเอาไว้ย้ำว่าผลบุญแต่ละก้าว อัลลอฮ์ให้เทียบเท่ากับการถือศีลอดตลอดปีเทียบเท่ากับการละหมาดตะฮัจญุดทุกคืนตลอดปีอัลลอฮฺอักบัรนี่คือความเมตตานี่คือความโปรดปรานของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ วะบิลลาฮิตตอฟีกวัลฮิดายะห์ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
รายการคิดอย่างผู้ศรัทธา